เดี๋ยวเราจะขึ้นวัดพระธาตุแม่เย็นกันนะคะ นี่ลานจอดรถกว้างมากทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวต้องเดินขึ้นบันไดกันไปอีกเนาะ สูงเหมือนกันนะเนี่ย มันมีบันไดอีกไหม มีแค่ตรงนี้หรือว่าถึงเลย
เนี่ยยอดที่เห็นละที่เป็นทางแคบๆ
ลองดูกันทุกคน
แค่ทางรถก็ถึงแล้ว
ไป เดินขึ้นบันไดมาก็พอเหนื่อยนะคะ ประมาณ 200 กว่าขั้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนก็จะเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามมากค่ะ แล้วก็เห็นเมืองปายนะคะ สวยมากๆทุกคนแนะนำให้ขึ้นมานะคะ แล้วก็อย่าลืมไหว้พระธาตุแม่เย็นนะคะ ด้านล่างด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะบางคนไม่รู้คือว่าไปขึ้นไปไหว้ข้างบนหมดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปแวะร้าน Coffee in Love นะคะ ที่ปายนะ ที่เป็นเนี่ยค่ะ บ้านรูปทรงสไตล์เหมือนแบบอิตาลีนะคะ ก็ยังคงสวยแล้วก็ถ่ายรูปได้นะคะ ส่วนร้านกาแฟจะอยู่ข้างๆค่ะ อเมริกาโน่เย็นไม่หวานค่ะ แล้วก็ พี่ต้องกินนมก่อนนะ คิดถือเอง ครับถ่ายรูปให้พ่อถ่ายรูปหน่อย ยืนตรงนี้ก็ได้
ใช่ถ่ายพ่อแม่
บ๊ายบาย ไปกับพ่อเลย ไปเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันอีกที่หนึ่งนะทุกคนซื้อตรงนี้นะคะ นี่ร้านกาแฟจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปกินตรงนู้น ดูวิวตรงนู้น ไอ้ยา ไม่อะ Coffee in Love แดดจ้ามาก อันนี้ถ่ายรูปได้นะทุกคน ส่วนถ้าใครจะมากินกาแฟก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ร้านตรงนี้นะ นี่ ที่จอดรถหน้าร้าน เป็นทางกลับเข้าเชียงใหม่นะคะ หรือว่าทางเข้าไป ไป next station เราจะลงไปที่แม่ริมกันจ้า สะพานประวัติศาสตร์ท่าปายจ้า วันนี้เรามาถึงตอน 11 โมง คนน้อยมากทุกคนเพราะอะไร เพราะว่าแดดร้อนมาก ก็เป็นสะพานไม้เนอะ คีเดินไปนู่นแล้วอ่ะ
ตรงนั้นไม่น่ามีอะไร
ก็ไม่มีอะไรก็ให้เดินกวักมือเรียกมาให้มาถ่ายรูป มาถ่ายรูปเร็ว
รีบไปไหน คิด
ฝากติดตามงานทางเพจ Go to the Doi ด้วยนะครับผม ฝากคำว่าคิดถึง ให้เธออยู่เสมอ
หลังจากขับโค้งลงเขานะคะ จากปายลงมาที่แม่ริมนะคะ ก็ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะคะทุกคน ลงมาถึงแม่ริมประมาณเกือบบ่ายสองและหิวกันมากเลย แล้วก็ทางลงเนี่ยรู้สึกว่าเหวี่ยงมากกว่าทางขึ้นนะคะ ก็เลย search ใน Google Map แล้วก็ในเพจ Facebook เขาก็แนะนำร้านนี้นะคะ บ้านสวนแม่ริมนะคะ อันนี้แกงฮังเล อร่อยมากทุกคน แล้วก็เชียงดาผัดไข่นะคะ ของเขาจะเป็นแบบเป็นยอดอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ใบไม่แก่อร่อยมากเลย แล้วก็สั่งซุปเต้าหู้ให้คีดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลาบคั่วเมือง ลาบคั่วหมู <laughs> ลาบคั่วเมือง ลาบคั่วหมูนะคะ แล้วก็มาแวะกันต่อที่วัดผาลาดนะคะ อยู่ทางที่จะขึ้นไปดอยสุเทพเลยค่ะ ห่างจากอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยประมาณ 5 กิโลเท่านั้น ข้างในวัดสวยมากๆทุกคน มันเงียบสงบนะคะ แล้วก็แบบเห็นวิวเมืองเชียงใหม่ด้วยนะ แนะนำว่าให้แวะเลยค่ะ เพราะว่านี่ก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่ามันสวยอะ สงบเงียบ แต่ว่าคนเยอะนะทุกคน ไม่น้อยเลย แต่นี่แบบถ่ายมาไม่ติดคนนะคะ เราลงมาที่เชียงใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักที่เชียงใหม่ 2 คืนด้วยกันนะคะ เราพักกันที่ The Core นะคะ ตรงถนนห้วยแก้วเนอะ ตรงข้ามเยื้องๆกับมช.เลยทุกคน ก็สะดวกดีค่ะ เพราะว่ามันจะใกล้ตลาดใกล้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ห้องก็ราคาโอเคด้วย อันนี้เป็นเตียงนอน 3 คนนะคะ เป็นเตียงใหญ่แล้วก็เตียงเล็กนะ น่าจะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจ
ที่ปากนอนกับแม่ค่ะ
เดี๋ยวมา confirm อีกที เพราะว่าน้องชายเป็นคนจองให้เนาะ
นี่ก็คือโซฟา เตียงใหญ่เตียงเล็กแล้วก็มีตู้เย็นใหญ่ด้วยค่ะแล้วก็มีทีวีแล้วก็มีทิชชู่อีกดีมากนะคะ บ๊ายบาย
อะไรเนี่ย <laughs> ห้องน้ำก็เป็น สะอาดมากสีขาวมีที่ฉีดชำระเรียบร้อยนะคะ แล้วก็
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
เป็นนี่แชมพูสบู่เนาะ แล้วก็เป็น shower อันนี้นะคะ นี่ แล้วก็มีให้ครบ shower cap cotton bud เนาะ มีให้ครบ อันนี้อะไรถุง แล้วก็นี่เป็นน้ำยาล้าง ไดร์เป่าผม แล้วก็ตู้เย็นที่นี่ให้ตู้เย็นใหญ่มากถูกใจมากทุกคน แล้วก็น้ำดื่มฟรี3ขวดเพราะว่าซื้อเตียงเสริม ไม่ได้ซื้อเตียงเสริมเขาเรียกว่าเป็นห้อง3คนนะคะแล้วก็มี bathrobe เนอะแล้วก็เมื่อกี้มีสระว่ายน้ำเล็กๆด้วย นี่เตียงก็เป็น1เตียงแล้วก็มีอันนี้เตียงใหญ่มากทุกคนจะบอกว่าดูจากรูปเหมือนไม่ใหญ่นะคะแต่จริงๆแล้วใหญ่มากนะเนี่ยนอนได้แบบสบายเลยอะ
นอนหน่อย
แล้วก็มี sofa bed อีกอันนี้เราไม่รู้เนอะ
พ่อนอนโซฟานี้
ถ้ารู้ว่ามี sofa bed ก็จะได้ไม่ต้องแบบ มีเตียงอีกเตียงหนึ่งเนอะ
พ่อนอน
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าไทยห้อง3คนหรือเปล่ามันก็เลยมี sofa bed นะคะเดี๋ยวจะเดินไปดูที่ห้
นี่ชิตะนอนกับแม่
องตากับยายเนอะว่าจะเป็นยังไง
เราไม่ดู
โม
เราก็ไปดู
เหมือนไอ้อะไรเนี่ยที่เธอจองไอบิดมันกว้างอย่างนี้นะ
เดี๋ยวก่อน ไว้กินข้าวกลับมาแล้วจะไปดู
ไอบิดหรอ
เหมือนมันกว้างอย่างนี้นะ
ไอบิดก็ประมาณนี้แหละไอบิดเรากว้างเพราะว่าเราเป็นห้อง connecting
ชิตะอยากปีกได้ไหม
อ้าว
ปิดอะไร
ไปโดนไอ้นั่นปิดไปแล้ว
อันนี้ห้องตากับยายมีระเบียงด้วย
ก็กีตาสิปิดไปแล้ว
ไม่ชิตะไม่อยากดู
ถนนส่วนบุคคลหมู่บ้านอะไรไม่รู้
ขอดูหน่อย
ฝ่าฝืนค่าจอดรถชั่วโมงละ200
หมายความว่า
ของหมู่บ้านเขา
นี่ไง ถ้ามาจอดหน้าหมู่บ้านเขาแล้วก็โดนชั่วโมงละ200
ของโรงแรมเนี่ย
ไปเข้ามาคิดเดี๋ยวยุงเข้า
โทรทัศน์เล็กกว่าที่ปลายอ่ะที่ปลายโทรทัศน์ใหญ่
ใช่ไหม นี่ห้องตากับยาย ค่าจอดรถ50บาทร้าน The Good View นะคะเลี้ยวซ้ายมาจอดก่อนเนอะแล้วก็ข้ามถนนไปกินข้าวร้านนี้ต้องจองนะทุกคนถ้าไม่จองก็จะอดกิน เพราะว่ามันอยู่ริมแม่น้ำปิงเนาะ
อยากจับมือ
ไป แสงกำลังสวยเลยไปรีบไปถ่ายรูปกันเถอะเขาจัดประเภทรถด้วยนะเหมือนรถกระบะรถแบบของเรา7ที่นั่งอาจจะฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นรถเก๋งเมื่อกี้เราบอกว่าเรามากับคันนี้คันน้องชายอะไรเงี้ยเขาบอกอ๋อไม่ได้มันต้องมาจอดฝั่งนี้
เก่งมาก
อีกทีนึงอีกทีนึง
แค่ปีนึงให้ตายอีกหน่อยนึง
โอเค
เหลือของใครอีก ให้แม่หน่อย
อะไรอร่อย ไส้กรอกเหรอ
อร่อยไหมเปรี้ยว
อ๋ออันนี้อะไรนะออเดิร์ฟเมืองเหรอ
ออเดิร์ฟเมือง
อ๋อ
ไข่ขันโตกอะไรสักอย่าง
อ๋อขันโตกอันนี้ไส้กรอก ขาหมู
อ๋อเขาเรียกว่า อะไรหัวอะไรวะหัว อะไรส้มๆไม่รู้อ่ะ
อาคีตักบรอกโคลี่กับกุ้งเห็ดหอมเร็ว
ตักกุ้งโชว์หน่อยครับตักกุ้งโชว์กล้อง
อ่า ขอช้อนเพิ่มคันหนึ่ง
หนูกินเลยหนูตักอะไรหนูกินเลยตักเองตักใส่ช้อนจานตัวเอง
เป็นไร ไว้ข้างหลัง
แข็งไหมโอ้โห กินอะไรอ่ะ <laughs> ขาหมู
อ๋อไม่ใช่เทมปุระไอ้ผักต้มเอาไหมฟักทอง
ไม่เอา
ไม่เอาก็ให้พ่อแล้วก็
อุ้ยแต่น้ำราดเขาเจ๋งอ่ะดูกุ้งดิ
ได้
กุ้งเป็นตัวตัวเลยอ่ะไอเนี่ยน้ำราดเขาอ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะเออดูน่ากินดี
ถือว่าอร่อย
ครบยังเนี่ย เหลือต้มยำ
แล้วก็สับปะรดชีส
เออ อะไรคือสับปะรดชีสหรอ นี่ไงอะไรคือสับปะรดชีสมาพอดี
เหมือนออเดิร์ฟ
รับเขาหน่อย
อยากกินขนม
ไม่ใช่ขนม
มันคืออะไรหรอ
เป็นเหมือนออเดิร์ฟ
ป้าลองดิ
ก็ ลองดูมันมีชีสแล้วก็เออมันก็เข้ากันดี
ไม่ลองไม่รู้หรอก เดี๋ยวเราจะลองเหมือนกัน
เออ
ต้องกินนี่ด้วยเหรอ เยลลี่
เป็นไงพีท
ต้องกินพร้อมกัน
อร่อย
อย่ากินอย่างเดียว
Good morning อาหารเช้าวันนี้ มีน้ำส้ม มีนม มีกาแฟ ว้าว คิดกินไข่ดาวยังครับ ยังใช่ไหม อ๋อกินแล้วเหรอ
แม่กินไข่ดาว
โอเค นี่อะไรต้มข่าไก่เหรอ
พ่อหนู
ต้มข่าไก่ ผัดผัก ผัดขิง ผัดซีอิ๊ว ข้าวต้มแน่เลยอันนี้
พ่อมา
โอ้ยข้าวต้มเห็ดหอม มีสลัด แล้วก็มีคอนเฟลกของโปรดคีดอีกแล้ว แยมขนมปัง ไม่มีขนมชั้นน่ารัก แล้วก็มี นี่น่ารักจัง ผลไม้ จานชามช้อนส้อมโอเคบริการตัวเอง อาหารเช้าวันนี้ผัดซีอิ๊วผัดผักผัดขิงนะคะ เล็กๆน้อยๆ โอเค
เจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ50พวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูป3ดอกแล้วบอกให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ50พวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกันสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็ได้โปรดโอกาสของพวกข้าไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้ขอติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จโดยด่วนได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอขอบเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชา
กราบ ก้มลงกราบ เอาพวงมาลัยไปวางไว้ข้างบน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
อาทิตย์
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูป 3ดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน
ถ่ายรูปให้คุณพ่อหน่อย แล้วเอาดอกไม้ไปวางตรงนู้นไป
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้
ลุกมาลุกมา ไหว้หลวงพ่อทันใจวัดพระธาตุดอยคำนะคะแล้วก็ทางลงมาจากวัดพระธาตุดอยคำเนี่ยจะเจอร้าน Fernprezzo นะคะ at Lake เนาะ ก็เลยแวะทานกาแฟแล้วก็แวะทานขนมกันค่ะ ไปแนบเลยที วัดเจดีย์หลวงในเมือง ใช่ แวะร้านกาแฟอะไรนะ Fernprezzo@lake นะคะ เรามาแวะกันที่สาขาแม่เหียเนาะของคณะเกษตรมชเนาะบรรยากาศร่มรื่น เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆกัน เดี๋ยวไปดูทะเลสาบกันไปดูรอบๆนะคะ แล้วก็สั่งอาหารไปแล้ว ไม่ใช่สั่งอาหาร สั่งเขาเรียกว่านะสโคนแล้วก็ครัวซอง แล้วก็เป็นเครื่องดื่มเนาะ เขามีหลากหลายนะทุกคนอาหารเขาก็มี นี่ครัวซองสโคน ก็มีหลากหลาย บรรยากาศร่มรื่นเดี๋ยวไปเดินดู อันนี้ครัวซองตัวใหญ่นะ 65 บาท มีสตรอเบอรี่ด้วยเหรอ
อ้าวที่ตาเขียน 93
9
เอามาแล้ว
13
มาเว
เครื่องหมายบวก
มา
เอาเครื่องหมายบวก
ดูเธอ5 บวก 5ได้เท่าไหร่
เอาน้อยไปเครื่องหมายบวกที่อย่าดื้อ
อเมริกาโน่จะอเมริกาโน่จะ
บวก
อันนี้เรามาถึงวัดเจดีย์หลวงแล้วนะคะ แล้วก็เข้ามากราบ อันนี้น่าจะเป็นวิหารของเจ้าอาวาสหรือเปล่านี่อ่านก่อนว่าเป็นวิหารอะไร เป็นวิหารจตุรมุขบูรพาจารย์นะคะ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเนอะ อ๋อ สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อ๋อ อ๋อ จำลองมาจากวัดปงสนุก อ๋อ วัดปงสนุกนี้เราก็เคยไปนะทุกคน อันนี้เป็นวิหารของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะคะทุกคน สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวต้องขยายให้ดู อยู่ข้างๆกันนี่ อยู่ด้านหลังของวัดเจดีย์หลวงนะคะ ไป เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าบ้างเนาะ นาเอฟอยู่ข้างหน้า
แล้วไม่มาเดินข้างหลังใช่ไหม หรือเราจะได้เดินไป
ฮะ อ่ะเราก็เดินไปข้างหน้าก่อน
ร้อนมาก ถ้าใครโดนก็ตาย
ไป
ที่กับไม่อยากโดนอ่ะ
ก็ใช่ไงไม่มีใครอยากโดนนะเพราะว่าโดนแล้วต้องตาย
ด้านหน้าของวัดนะคะจะเป็นเสาอินทขีฬนะคะอันนี้ตรงนี้เนี่ยผู้หญิงห้ามเข้านะคะทุกคนเราก็เลยให้พ่อคีทเข้าไปถ่ายวิดีโอด้านในให้นะคะว่าแบบมีพระมีอะไรด้านในบ้างอะนะคะเราเป็นผู้หญิงก็ได้แต่เดินดูรอบๆแล้วก็ถ่ายรูปรอบๆนะคะ
ตาดาเดินนั่นตาเดิน
จะเดินได้ไงว่าตาถืออยู่เนี่ยตาเดินไม่ได้
ตัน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 
ต้องแผ่นดินไหว
เราจะไปกินร้านข้าวซอยคุณยายนะคะอยู่ถนนช้างเผือกนะคะประมาณตรงข้ามกับ B2 ช้างเผือกที่เราพักในคืนวันแรกเลยนะคะ
ทางแบบเนี้ยอยู่ B2 เนี่ยที่เรานอน ใกล้ถึงแล้วมั้ง
ด้านในของร้านครัวคุณยายเนี่ยเขาก็จะมีที่จอดรถให้พอประมาณนะคะเดี๋ยวสามารถเลี้ยวซ้ายแล้วเข้าไปจอดได้เลยค่ะ
น่าจะใกล้แล้วมั้ง
เมตตามันเหมือน
นะ
เมตตามัน
แต่มันไม่มี ไอ้สาย
ก็ไม่ใช่ตัดไปสาย
400 เมตร
มันสั้น
ทำไมไกลจัง
ลองดูก็ได้เนี่ยมันเกี่ยว
ข้างหน้านี้เหรอ
10 เมตร
อ๋อ
นี่ไง
เกี่ยวติดเลย
นี่อ๋อนี่เขาซอยคุณยายอ่ะเลี้ยวเข้าไปเลย
ไม่อยากฟังค่ะ
จากถึงแล้ว
ต่อคิวเหมือนกันจ้า ไม่ใช่ไม่ต่อจ้า มาถึงก็จดออเดอร์นะคะว่าจะทานอะไรบ้างแล้วก็ไปยื่นแล้วเราก็จะได้บัตรคิวมานะคะทุกคนตอนแรกเราไม่รู้นะคะนึกว่าเขาจะเรียกตามบัตรคิวแล้วก็ไปนั่งเนอะ
เอ๊ะหนูต้องจดน้ำเลยไหมหรือยังไม่ต้องใช่ไหม
ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะถ้าไปถึงแล้วมีโต๊ะว่างนะคะสามารถเข้าไปนั่งได้เลยนะทุกคนเราก็เขียนออเดอร์แล้วก็เอาออเดอร์มายื่นเพื่อแลกรับบัตรคิวนะคะเนี่ยค่ะโชคดีที่แบบมีคนลุกไปพอดีนะไม่อย่างนั้นเราก็ยืนแบบไม่รู้งงๆนะคะไปถามได้ค่ะคุณยายคุณป้านะคะก็ใจดีนะคะเบ็ดเสร็จรอนานมากเลยทุกคนประมาณเกือบชั่วโมงกว่านะคะกว่าจะได้ทานเนอะส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติกันซะส่วนใหญ่ค่ะ
ไม่ทันแล้วไม่เป็นไร
ศีรษะเท่าไหร่ 36 เขาเพิ่ง 34 นี่ 36
กินก่อนใครแล้วกินของพ่อนะคะ
เอากินเลย
เออ อ๋อนี่ไงบัตรเขาอยู่นี่ แสดงว่าเขาจะส่ง
มาแล้ว
ขอบคุณครับ
เนื้อเจ้า
เนื้อ ครับผม
เนื้อทางนี้หน่อยจ้า
พ่อก็เนื้อใช่ไหม
พี่ก็เนื้อ
ไปนั่งกับ
พ่อเนื้อหรืออะไร
เนื้อ
พี่เอาไปก่อน
พ่อก็เนื้อ
นั่งนะ
เหลือขาดอะไร
ไปนั่งกับฝรั่งสาวญี่ปุ่น
ขาด เนื้อกับน่องสอง
ไปนั่งกับสาวญี่ปุ่น
ใช่ครับขอบคุณครับ
กินดีๆกินดี
อ๋องั้นเอฟเอาไปกินก่อนก็ได้
หนูเพื่อนเหรอ
ไม่นี่มีแล้วนี่ไง
อ๋อ
ถ้าพ่อมาต้องรอแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
พ่อกินหมดไปชามหนึ่งแล้ว ใช่
อืมโอเค
แม่ขอทาน
อันนี้เนื้อ
อะไรนะ
เนื้อ
ชูไหมเช็ดไหม
มาแล้วใช้เวลารอเกือบ1 ชั่วโมง ข้าวซอยเนื้อ ข้าวซอยน่องไก่ น้ำเขาจะข้นๆนะเขาจะราดน้ำกะทิมาให้ด้วยนะ เนี่ย มีกะทิราด มาลองชิมกันสิ ทุกคนแบบหิว วัดพันเตา เอ้ยไม่ใช่ วัดศรีสุพรรณ วัดศรีสุพรรณ เป็นโบสถ์เงินนะคะทุกคนสวยมากๆ สวยมากเลย ตอนนี้ บ่าย 2แล้วแดดกำลังร้อนเลย นี่ ไปดูข้างหน้า แล้วก็มีให้บูชาด้วยนะ มีการบูชาท้าวเวสสุวรรณด้วย แล้วก็อันนี้โบสถ์เงินสวยมาก หลังจากนั้นนะคะวัดสุดท้ายที่เราแวะไปวันนี้ก็คือวัดสวนดอกนั่นเองนะคะทุกคนกำลังปรับปรุงเลยนะคะแล้วก็ที่วัดนี้นะคะจะมีที่เก็บอัฐินะคะของเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่นะก็พระประยุรญาติทั้งหลายนะคะก็จะถูกบรรจุกระดูกเก็บไว้ที่นี่นะคะ นั่งรอแดดร่มเพื่อที่จะไปถ่ายรูปนู่นอ่างแก้ว
ตรงไหนเขาเรียกอ่างแก้ว
ก็ตรงนี้แห่ละตรงนั้นน่ะ
แม ปูสวน
มองลงไปมันเป็นอ่างเก็บน้ำในมช
แม่คะ แม่คะ แม่คะปูสวนกินข้าวเลยได้ไหมคะตอนเย็นอะตอนมืด
ทำไมนะ
บอกยายดิคิดจะทำอะไร
ปูสวนกินข้าวตอนมืดมืดเลยได้ไหม
ได
ได้
กีตาร์ชอบใช่ไหมได
ปูสวนกิ้นข้าว
ซื้อข้าวเหนียวไหมกีตาร์
บรรยากาศชิลๆอ่างแก้ว ใช่ไหม
ไม่เตะเหรอ
คีตะทำอะไรคีตะเหยียบให้ยาย
แม่จะปัดเหนื่อยอ่ะ
เขาไปรอหมูย่างหมูทอด
หมูทอด
เหยียบยายเหยียบยาย
เขากินที่นี่เหรอคะ
ที่เสีย
เขากินที่เสือ
ใช่
เขารู้ทางกลับบ้านเสือจีจ่าเหรอ
ไปเดี๋ยวเรารอให้แดดร่มลมตกแล้วเราก็จะไป
เขารู้ทางเหรอ เขารู้ทางเหรอยาย
ยืนมาทางนี้หันหน้ามาทางนี้สิ
ถ่ายรูปกัน
ยายเขารู้ทางเหรอ
รู้แก๊ปเขารู้ที่เขามี Google มา
มาแล้วอาหาร
เขารู้ทางกับเสือชีตะเหรอ
เออ
น้ำปัดสั่งน้ำปั่นด้วยแหละ
มันมีแม่ดูนะ
อ่ะเหยียบขึ้นมาเหยียบขึ้นมายืนขึ้นมา
ยืนตรงๆ
เดินขึ้นมาสิ
อ๋อโดนแคนเซิลน้ำ
มาแล้ว
อ๋อเขาไม่มาส่ง
อ้าวนั่งกินบนเสื่อ
หมูทอด
เดินขึ้นมาหน่อย
ทุกคนดูตุ้มตุ้มตุ้ม
ไปเดี๋ยวจะเดินไปบนอ่างแก้วไปบนสันเขื่อนกันหยุดก่อนรถ หยุดหยุดหยุดรถรถรถเยอะเลย ไปเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นทางนี้ รถเยอะเลยรอ พ่อคิดบอกว่าคือปางอุ๋งนั่นเอง <laughs> ไม่เหมือนซะหน่อยเหมือนหรอ ก็มีความคล้ายๆอยู่ทุกคน แนะนำว่าให้มาตอนแบบ5 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยแสงสวยๆ เจอพี่ใส่ต้นคริสต์มาส <laughs> คิดก็เลยมาถ่ายรูป น่ารักมากๆเลย เป็นไง คิดแต่เป็นไง ชอบไหมครับ ชอบ
เราอยู่ไหนแม่
ดูซิอยู่ไหน อยู่ไหน ตากับยายอยู่ไหน
มองไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นได้ยังไง ดูรอบๆสิ
นี่อ่ะ
เออ อยู่ไหนเหรอ
นั่น
เออ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบกันที่อ่างแก้วมช.นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ